สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat มาชวนเพื่อนๆทำขนมแสนง่ายอย่างขนมช็อกบอล สูตรนี้เป็นสูตรไร้แป้งนะคะ เหมาะสำหรับทำให้คนรักหรือว่าลูกๆเด็กๆรับประทานกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูสูตรและวิธีทำนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเพจย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat กันค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้เค้กหรือว่าขนมปังมาทำนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นเนื้อมันเทศนะคะ ซึ่งจะช่วยในการย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ไม่มีแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตสูงเกินไปนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นมันเทศนะคะ แพทใช้มันเทศเนี่ยเต็มผลนะคะ 250 กรัม เสร็จแล้วเรานำมาล้างนะคะ ให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้ง แล้วใช้ส้อมค่ะ จิ้มนะคะ ให้ทั่วๆผลมันเทศเลย ก็จิ้มลงไปให้ลึกๆนะคะ เวลาที่เรานำไปเข้าไมโครเวฟก็จะสุกง่ายค่ะ พอเราจิ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมันเทศของเราเนี่ยไปใส่จานกันความร้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำใส่ถ้วยไว้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ มันเทศผลนี้นะคะ จะหนักอยู่ที่ 250 กรัม เราจะใช้เวลาใส่ไมโครเวฟนะคะ ไฟแรงสุดอยู่ประมาณ 6 นาทีนะคะ ก็จะสุก ถ้าเกิดผลเล็กหรือว่าใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ให้เพิ่มหรือลดเวลาทีละ 2 นาทีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้มีดนะคะ จิ้มลงไปที่กลางมันเทศว่านุ่มดีแล้วหรือยังนะคะ ถ้าสามารถจิ้มได้ง่ายนะคะ ก็ถือว่าสุกดีแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็นำเนื้อมาบดค่ะ โดยที่มันเทศนะคะ เวลาที่เรานำไปทำให้สุกในไมโครเวฟเนี่ย น้ำหนักนะคะ ก็จะลดลงประมาณ 30-50 กรัมนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอแพทแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อมันเทศประมาณ 165 กรัมค่ะ เราก็จะบดมันเทศนะคะ จนเนื้อเนียนละเอียดดี แล้วพักเอาไว้จนกว่าจะอุ่นขึ้นค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังพักมันเทศไว้นะคะ เราก็จะนำดาร์กช็อกโกแลต 45% ถึง 58% นะคะ แล้วก็เนยเค็มค่ะ มาตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะคะ แล้วก็รอจนกว่าช็อกโกแลตเนี่ยจะเริ่มละลาย เราก็จะใส่ผงโกโก้ร่อนนะคะ ลงไปผสมเข้าด้วยกัน เราจะเห็นได้ว่าตัวผงโกโก้นะคะ ก็จะทำให้ช็อกโกแลตของเราเนี่ยมีความเหนียวหนึบขึ้นนะคะ จะไม่ได้แบบเป็นน้ำเหลวๆมากเกินไปนะคะ แบบนี้ สูตรนี้นะคะ ก็จะมีรสชาติค่อนข้างหวานนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบรสชาติเข้มขึ้น ก็สามารถใส่ผงโกโก้เพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ สามารถชิมรสได้เลยค่ะ พอเราผสมผงโกโก้แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตและเนยเค็มเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราก็นำมาผสมกับมันเทศที่เราบดเอาไว้ค่ะ สูตรนี้เนี่ยแพทก็จะใส่นมข้นหวานนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบรสชาติหวานเนี่ยก็ใส่ตามสูตรได้เลย แต่ถ้าเกิดใส่ช็อกโกแลตและผงโกโก้ลงไปชิมแล้วเนี่ยชอบรสชาตินี้แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเติมนมข้นหวานก็ได้ค่ะ สามารถชิมแล้วก็เพิ่มรสส่วนผสมนะคะ ได้ตามชอบเลยนะคะ หรือถ้าเกิดสมมติว่าตัวเนื้อมันของเราแห้งเกินไป เราก็สามารถใส่ตัวนมข้นหวานหรือว่า ดาร์กช็อกโกแลตละลายเข้าไปเพิ่มได้นิดหน่อย ถ้ารู้สึกว่าแฉะเกินไป เราก็สามารถใส่ผงโกโก้เข้าไปทำให้ตัว เนื้อเค้กของเราเนี่ยมีความหนึบขึ้นได้นะคะ พอเราผสมส่วนผสมโกโก้ช็อกโกแลตแล้วก็มันหวานเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆชิมรสว่าชอบหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดยังไม่ชอบหรือว่าขาดหวานเนี่ยเราก็จะเติมนมข้นหวานเข้าไปค่ะ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดชอบรสชาตินั้นแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเพิ่มนมข้นหวานเข้ามาค่ะ ก็นวดผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ รสชาติเนี่ยก็จะไม่ต่างจากช็อกบอลที่ใช้เค้กหรือว่าขนมปังเลยค่ะ มีความนุ่มหนุบหนับนะคะ เคี้ยวสนุกมากๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้แบบนี้ก็สามารถแบ่งเป็นก้อนนะคะ นำมาปั้นเป็นลูกกลมๆได้เลย สูตรนี้นะคะ แพทก็จะปั้นนะคะ เป็นลูกกลมๆ ลูกละ 30 กรัมนะคะ ได้ทั้งหมด 9-10 ลูกค่ะ ก็นำมา แบ่งปั้นนะคะ ได้ทันที กิจกรรมนี้นะคะ เราก็สามารถให้เด็กๆนะคะ มาช่วยกันปั้น ล้างมือให้สะอาด แล้วก็ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็มาช่วยกันปั้นได้เช่นกันค่ะ พอเราปั้นตัวเนื้อเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่กล่อง แล้วก็ปิดฝาเข้าตู้เย็นนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อให้ช็อกโกแลตของเรานะคะ มีความแข็งตัวขึ้น เวลาที่เรานำไปชุบหน้าช็อกโกแลตนะคะ เขาก็จะไม่เละ แล้วก็อยู่ทรงดีค่ะ พอเวลาผ่านไปใกล้จะครบ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำช็อกโกแลต compound นะคะ เป็น dark chocolate นะคะ นำมาละลายค่ะ โดยการที่เราเนี่ยใส่เข้าไปในไมโครเวฟนะคะ ครั้งละ 20-30 วินาที แล้วค่อยๆนำออกมาคนนะคะ แบบนี้จนได้เนื้อเนียนนะคะ เข้ากันดี นะคะ ก็จะมีความเหลวประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำช็อกโกแลตที่เราปั้นเอาไว้นะคะ แล้วก็เตรียมพวกน้ำตาลลูกปัดนะคะ หรือว่าเป็นถั่วอัลมอนด์ จะใช้เป็นไวท์ช็อกโกแลตนะคะ ละลายแล้วบีบหน้าก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะนำมาชุบช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตของเราเนี่ยจะต้องเพิ่งละลายออกมาใหม่ๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีความเหลวอยู่ แบบนี้นะคะ แพทก็จะชุบเฉพาะครึ่งบนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะชุบทั้งลูกนะคะ ก็ได้เช่นกัน สามารถใช้เป็นไม้จิ้มลูกชิ้นนะคะ จิ้มที่ตัวช็อกโกแลตที่เราปั้นเอาไว้นะคะ แล้วก็นำไปคลุกทั้งลูก แล้วก็ตากได้ค่ะ เนี่ยนะคะ พอเราจุ่มช็อกโกแลตเราก็จะนำมาวางบนถ้วยจีบนะคะ เราก็จะใส่ถุงมือ แล้วก็ จุ่มนะคะ ประมาณครึ่งลูกหมุนแพทจะใช้ถ้วยนะคะ ไม่ลึกมาก ถ้าเกิดเราทำแบบครึ่งลูกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำแบบเต็มลูกเนี่ย ก็สามารถใส่ช็อกโกแลตเพิ่ม หรือว่าจะใช้ถ้วยที่สูงกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ช้อนหรือสเปตูล่านะคะ ปาด นิดเดียวนะคะ จะไม่ขูดนะคะ ปาดแค่ตอนที่ช็อกโกแลตเนี่ยย้อยลงมานะคะ ก็จะได้หน้าตามันวาวแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดใส่ลงไปในถ้วยจีบนะคะ เราก็สามารถจุ่มนะคะ แล้วก็วางบนถาด หรือว่ากล่องนะคะ พักเอาไว้จนกว่าหน้าเนี่ยจะเริ่มแข็งตัวนะคะ แล้วจึงจะนำลงถ้วยจีบก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าห้องของเพื่อนๆนะคะ มีอุณหภูมิสูง เราก็จะ แต่งหน้านะคะ ทีหลังก็ได้ คือตัวช็อกโกแลตเนี่ยเขาก็ยังมีความเหลวอยู่นะคะ ถ้าเราโรยทันทีเนี่ย บางทีหน้าหรือว่าพวก ถั่วเนี่ยเขาก็จะไหลนะคะ เยิ้มลงมา สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องแอร์หรือว่าช็อกโกแลตมีความเข้มข้นและมีความแข็งตัวเร็วนะคะ ก็สามารถตกแต่งโรยหน้าได้เลยนะคะ ไม่รอจนกว่าจะแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ติดกับหน้าช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ สามารถใช้เป็นลูกปัดน้ำตาลนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นถั่วอัลมอนด์บดนะคะ ก็อร่อยเข้ากันดีมากๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักเอาไว้จนกว่าหน้าของตัวช็อกโกแลตนะคะ จะเริ่มแข็งตัว สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ 3-5 วันก็ได้เช่นกัน อันนี้นะคะ ก็จะอร่อยถูกใจเด็กๆ แล้วก็คุณผู้ชาย หรือว่าคนที่รักช็อกโกแลตมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาดูเนื้อด้านในกันเลยนะคะ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ เนื้อก็จะค่อนข้างเข้มข้นหนึบหนับนะคะ นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ